และเป็นมหาเปรียญด้วย และเป็นผู้มีความกตัญญูเป็นอย่างยิ่งไปที่ไหนก็จะเข้าหาครูบาอาจารย์ ไปกราบไปไหว้ นำของไปถวาย ท่านมี หลวงพ่อวัดใหม่ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระอุปัชฌาย์ตอนที่บวชนะ ท่านก็ไม่ทิ้ง ไปมาก็ไปกราบไหว้บูชาครูบาอาจารย์ แล้วก็หลวงพ่อใหญ่ เป็นพระอุปัชฌาย์ในตอนเป็นเณร แล้วก็ได้ไปกราบไปไหว้บูชา แล้วก็หลวงพ่อฝ้าย หลวงพ่อวัดมะคาย ท่านก็ มากราบมาไหว้ และเรียกว่ามหาอาทิตย์เป็นผู้มีความกตัญญู อย่างยิ่งทีเดียว และใฝ่ในการศึกษา ตอนที่ อาตมากลับมาจันทบุรีในตอนนั้นอาตมาอยู่วัดวังหลวงปทุมธานี กลับมาแล้วมหาอาทิตย์ก็จะฝากหนังสือ เป็นกล่องๆนะ เพราะว่าท่านชอบซื้อหนังสือเก่าๆนะชอบอ่านหนังสือมีความรู้เยอะ เรียกว่าเป็นคลังปริยัติเลย มีความรู้รอบตัวมาก ประวัติเมืองจันทร์ วัดมะคายสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ มาสมัยก่อนนู้นมี การสอนการเปิดเรียนการเรียนการสอนอย่างไรมหาอาทิตย์ทราบ ในหนังสือ ที่แจกวันนี้จะมีหนังสือแจก มหาอาทิตย์ได้เตรียมพร้อม ธรรมะกับความเจ็บไข้ บทความนานาสาระอุทิศแด่พ่อยอดรักษา วันนี้จะมีแจกทุกคนที่มาในงาน แล้วก็ในนี้จะกล่าวถึงวัดมะคาย กล่าวถึงวัดมะคาย สมัยก่อนเนี่ยวัดมะคาย มีชื่อว่าอย่างไร ใครเป็นเจ้าวาด เจ้าวาดองค์แรกชื่อว่าอะไร
ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับ ขอประทานอภัยนะครับรถทะเบียน 9844 นะครับ ขอความกรุณาขยับนิดหนึ่งนะครับ ก็ให้ผมมาประกาศนะครับ ขอความขยับนิดนึงนะ 9844 ขอบคุณครับ
รถใครขวางทางก็ช่วยขยับให้หน่อยนะโยมนะ เนาะก็เป็น หนังสือที่มหาอาทิตย์ได้ เก็บ ซื้อเอามาอ่านและไปเห็นจดหมายเหตุแผนการจัดการศึกษาข ของมณฑลจันทบุรี จำนวนวัด และภิกษุสามเณรศิษย์วัดในเมืองจันทบุรี ในปีพ.ศ. 2443 โยม โอ้ นานนักหนาเลยทีเดียว นะ จะมีว่าวัดมะทายแต่ก่อนนี่ชื่อว่าวัด เนินเกาะลอย เนินเกาะลอย บ้านมะทาย มีภิกษุ7 รูป ศิษย์วัด2นะเปิดเรียน สอนอักษรสมัยในแบบปฐมกกา โยมผอ.มันรักปฐมกกามันเป็นไงโยมสมัยนู้นเลย นะ ตอนนั้นมีเจ้าวาดเจ้าอธิการ พระน้อยอายุ 65แสดงว่าวัดบ้านทายนี่ไม่ได้ชื่อวัดบ้านทายนะแต่ก่อนนะชื่อว่าวัดเกาะลอย และอีกวัดหนึ่ง นะ ชื่อว่าวัดสะอ่างทอง อยู่ตรงไหน อยู่วัดทุ่งบอน วัดสะอ่างทองนะ มีภิกษุ5 รูป เด็กวัด3 เปิดเรียนนะสอนอักษรสมัยในแบบปฐมกกา นะเจ้าอาวาสก็คือพระฤทธิ์ พรรษา 27 โอ้ วัดทุ่งบอนนี่ชื่อวัด สะอ่างทองนะโยมนะชื่อเก่า ไปดูประวัติไม่ใช่วัด ทุ่งบอนนะ ทุ่งบอนในชื่อทีหลัง เหมือนวัดบ้านทายนี่ ย้ายมาจากนู้นนะเกาะวัดนะวัดเกาะลอย นะฉะนั้นประวัติวัดเหล่านี้ มีขึ้นได้ก็จากที่ มหาอาทิตย์เนี่ย ได้ใส่ใจและสนใจในการศึกษาได้ซื้อหนังสือแล้วก็มาเจอ แล้วก็เอามารวมไว้เพื่อให้ได้อ่านเกร็ดประวัติวัดบ้านทายของพระมหาอาทิตย์รักษา ใช้ศัพท์ว่าพระมหาอาทิตย์รักษานะสมัยบวชอยู่นะโยมนะ มันจะมีหนังสือเล่มนี้แจกโยม งานศพวันนี้มหาอาทิตย์เตรียมงานก่อนพ่อเตรียมหนังสือไว้ก่อนที่พ่อจะเสีย นะ เตรียมไว้ก่อนรู้แน่ชัดแล้วว่าชีวิตคนเรานั้นไม่เที่ยง นะ ก็บอกพ่อว่ามันมีกันกับทุกคนแหละคือความตาย นะหลีกเลี่ยงกันไม่ได้หนีกันไม่พ้น นะฉะนั้นมหาอาทิตย์ก็ไม่ประมาทเตรียมหนังสือไว้แจกงานศพให้พ่อ ทำมาใส่ถุงสวยงามทีเดียว แจกธรรมะ ก็ขอโอกาสประชาสัมพันธ์ช่วงนี้นิดนะโยมนะว่าที่ วัดมะคายจะมีการจัดอบรมเข้าค่าย พุทธบุตร2 คืน 3 วัน นะในวันที่ 20 21 22 เดือนกันยา โดยพระเดชพระคุณพ่อพระมหาวัฒนาตสาโร เจ้าอาวาสวัดตะพังละมุด เจ้าคณะตำบลขลุงจะมาเป็นประธานพระวิทยากรในการอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กนักเรียน โดยกำหนดเอาเด็กนักเรียนชั้นป.4 ป.5 ป.6 โรงเรียนวัดมะคายและก็โรงเรียนใกล้เคียง ประมาณ100 กว่าชีวิตจะมากินมานอนอยู่ที่วัดมะคาย นะได้รับการอบรม นะคุณธรรมจริยธรรมนั่นก็ประชาสัมพันธ์ไว้ว่า ในตอนนั้นใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหาร หรือเลี้ยงน้ำปานะลูกๆหลานๆที่มาอบรมก็ เจริญพรนะโยมนะตามแต่กำลังศรัทธา เหลืออีกประมาณสัก เดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่งจะมีการอบรมเข้าค่าย นะ ท่านนายกอรัญ มาแล้ว โมทนาสาธุ
นะก็ขอเวลาอีกสักครู่หนึ่ง นะ เพื่อรอการ มาของ หลวงพ่อพระครูสุภัทรศรีลาจารย์เจ้าคณะอำเภอขลุง เจ้าอาวาสวัดบ่อเวฬุวนารามท่านกำลังเดินทางมานะครับช่วงนี้ก็สนทนาปราศัยกันไปก็หยิบหนังสือขึ้นมาแม่ นะสมกับเป็นมหาจริงๆมหากรุง นะครับได้เรียนบาลีมาผมก็เคยไปเรียนเหมือนกันอยู่ที่วัดเทพธิดาราม อยู่กับท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์แต่เรียนไม่ได้สอบไม่ผ่าน เขียนภาษาบาลี แล้วแปลเป็นไทย เขาบอกว่าให้เขียนสิงโตหน้าโบสถ์นะเขียนเป็นภาษาบาลีมา ผมเป็นเณรน้อยก็เขียนเลยโสติง แปลด้วยอันว่าสิงโตมันโนดบานหน้าโบสถ์แปลลอยมาเลยสอบมหาปรริญญาไม่ผ่านช่วงนั้นพรทิพย์นาคยานกนกเป็นนางงามจักรวาลพอดี ก็เลยไม่ได้เป็นมหา สู้มหากรุงก็ไม่ได้ นะครับก็มีความคุ้นเคยกับหลวงพ่อครูบาอาจารย์ หลายๆองค์ท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ในสมัยนั้น แล้วก็ท่านเจ้าคุณพิพิธธรรมสุนทร แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่จังหวัดพังงาก็พระภาวนาปัญญาภิรมย์เจ้าวาดวัดสามัคคีธรรม ก็เห็นคติธรรม ที่มหากรุงได้เขียนไว้ในเล่มนี้ เกิดต้องตายหมั่นตั้งตนดี แก่ก็แก่ธรรมมี มั่นไว้ เจ็บก็เจ็บขันตี ต้านต่อเจ็บนา ตายเพราะบุญหนุนให้สู่ห้วงสวงสวรรค์ สราเอย ฟังแล้วขนลุกเนาะ นะเกิดแน่ ตายแน่ นะครับมหากรุงนั้นก็รู้ นะก็เลยเตรียม นะเตรียมตัวก่อนตาย ดังปราชญ์กล่าวไว้เตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนที่ฝนจะแรง ก็ฝนตกนี้ต้องเตรียมเรือ นะครับเดี๋ยวน้ำท่วม ต้องเตรียมเรือ นะครับ นะเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนฝนจะแล้งเตรียมแบงค์ ก่อนที่จะเดินทาง นะหลายๆคนมาเยี่ยมมาเยือนก็ นะครับมีแบงค์มีซองมา ในน้ำจิตน้ำใจมาติดกันเทศบ้างติดพระป่าบ้าง นะครับ นะครูบาอาจารย์นักปราชญ์ได้ประพันธ์เอาไว้ว่าออกมาจากท้องแม่คงมีแต่กายล่อนจ้อน เสื้อผ้าและอาภรณ์แม้สักท่อนก็ไม่มี มามีเมื่อภายหลังบางคนนั้นเป็นเศรษฐี มุ่งมั่นทำความดีจากโลกนี้มีกำไร เพราะเขามีปัญญาทรัพย์ได้มาทำบุญไป เปลี่ยนเป็นทรัพย์ภายในสะสมไว้เป็นเสบียง มาเปล่าไม่ไปเปล่าชีวิตเขาไม่ต้องเสี่ยง มีบุญเป็นเสบียงเอาไว้เลี้ยงเมื่อจากไป เช่นเดียวกันกับพ่อยอดรักษา นะเมื่อสมัยมีชีวิตอยู่นั้นท่านก็เป็นผู้ที่มีคุณ นะมีประโยชน์หลายๆอย่างในโอกาสที่ นะได้เป็น อะไรนะเป็นหมอภาษาชาวบ้านเป็นหมอจับเส้นนะเป็นหมอ สาร นะพระภูมิเป็นหมอเป่าในสมัยนั้นในยุคที่ความเจริญ นะ ยังไม่มาก นะอนามัยก็หายากโรงพยาบาลก็อยู่ไกล นะก็อาศัยนะหมอแบบนี้แหละนะจับเส้นกันมั่ง นะครับมาเป่าเป่าพ่นพ่นแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะที่ได้ นะเคยกระทำไว้ สำหรับ พ่อยอดนั้นก็มีบุตรนะมีธิดา นะก็หลายคนเหมือนกันนะกี่คนนะ ในประวัติที่ได้เขียนไว้ผมก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดมีลูก3คน นะครับ3คนนะคือ นะคุณเจี๊ยบนงเยาว์รักษาแล้วก็มหากรุงหรือว่ามหาอาทิตย์รักษา แล้วก็คุณยุ่งสิริชัยรักษา นะก็ นะถึงพ่อยอดรักษานั้นจะจากไปก็ถือว่าจากไปแต่เพียงร่างกายแต่ความดีที่ทำไว้ก็ยังอยู่ในจิตในใจของคนเป็นลูก นะของคนเป็นลูก นะที่เคยเห็นเคยจำได้ นะ เราท่านทุกคนก็เหมือนกันก็เหมือนที่ผมเคยกล่าวในทุกค่ำคืนที่ผ่านมาว่า นะครับ มีรูปมีเรื่องร้อนรุ่มใจ หมดรูปหมดเรื่องในโลกนี้ สุขจริงอยู่ตรงไหน บอกหน่อยเถิดเพื่อน สุขอื่นใครหาชี้ยิ่งด้วย สงบใจ ฉะนั้นการที่เราได้มาแสดงออกบอกถึงความเป็นญาติมาประกาศเกียรติคุณมาสนับสนุนคนดีแล้วก็ มาแสดงน้ำใจไมตรีต่อเจ้าภาพคือ ลูกๆของพ่อยอดรักษา ก็เลยมีมหาอาทิตย์นะครับแล้วก็ลูกๆอีก 2 คนก็ ร่วมด้วยช่วยกัน มีการแสดงออกบอกถึงความกตัญญูคนโบราณนี่เขามีเคล็ดวิธีทดสอบ นะว่าลูกคนไหน หลวงพ่อบอกว่า ได้แล้วนะครับได้เวลาแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อพระครูสุภัทรศิลาจารย์เจ้าคณะอำเภอขลุงเจ้าวัดวัดบ่อเวฬุวนารามท่านมาถึงเดี๋ยวนิมนต์ให้ท่านนั่งตรงนี้นะครับ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอันทิวรังอายาจาทาสันติหาสตาปราชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตั